เฮ้ยวันนี้เราพาเธอมากินของจากร้านนี้ด้วย หรอร้านขนมปังเปิดใหม่ใช่ไหม ใช่ กินกันเถอะไม่เสียเวลา ไป ขอตรงนี้มีแค่สองที่นั่ง ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ โอ้ไม่เป็นไรครับแต่ผมออกไปนั่ง ตรงอื่นก็ได้ โอเค สวัสดีครับจะรับอะไรดีครับ เอาเป็น มะการองเอ้ยครัวซอง ครัวซองค่ะแล้วก็เอาขนมปังเปล่านะคะแล้วก็ขอขนมปังฝรั่งเศส เอาเหมือนกันค่ะ หนูอยากได้ อยากได้คุกกี้กับพายกับเค้กค่ะ โอ้โหสดชื่น ครับผม โอ้โห คุกกี้ ทานด้วย อ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่วางไม่ได้ อ่ะคุกกี้วางไม่ได้ แล้วก็เอาจานมา ใส่ ขนมปัง เดี๋ยว ขนมเดี๋ยว ขนมปัง ครัวซอง แล้วก็ เขาจะ โอเค แล้วก็ ก็ลืมพายเลย เอาพายอะไรคะ เอาพายเชอรี่ก็ได้ค่ะให้น้อง ผมไม่รู้จักพายเชอรี่ครับ เอาพายอะไรก็ได้ค่ะ พายนี้แหละ อันนี้กัน สวยสวย เดี๋ยวทำไมมันใส่จานไม่ได้ ฮะ เอาจานไปไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวจานฉันไปไหน จานนั้นใหม่ก็ได้ เราจะทำไมถือจานไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรโอ้ยไม่ต้องเสิร์ฟจานละ เสิร์ฟไปพร้อมกัน เสิร์ฟไปแบบนี้แหละ ไม่ต้องใช้จาน แล้วก็เค้ก เอาใช้จานไม่ได้ด้วยโอ้ย สุดยอดของร้าน แล้วก็ทำน้ำ กาแฟก็ได้ โอเคส่วนของเด็ก ของเด็กเดี๋ยวไปเสิร์ฟเอง ที่ก่อนนะครับ โอ้เอาเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะนี่ ครับ อ่ะ แล้วก็มีกาแฟเอาไปเสิร์ฟก่อนดีกว่า แล้วก็กาแฟเอา นะครับ เดี๋ยวผมเติมกาแฟให้ดีไหมไม่ต้องครับ เก๋ อ่ะ เฮ้ย โอเค เอ้ยทำไมอาจารย์ออกจากวงไม่ได้นะ เอา เฮ้ยเดี๋ยว คือ เดี๋ยวจานไม่ใช่ละ ใช้แล้วก็ยากมาก อ่ะ เอาไปเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้ ไป นี่ครับ ไฟมันกำลังฉันจะนั่งทำไม เค้ก เอา โอเค ทานไม่อร่อยนะครับ เอ้ยลืมของเด็ก ของเด็กก็ทำเสร็จแล้ว นี่ครับ ว้าวพี่น่ากินมาก ทานให้อร่อยนะครับ รีบกินเถอะน้อง เย้ ยังอร่อย โอ้ย กินเร็วจังเลย จะกินแล้วนะ เฮ้ยน้อง น้องทำไมกินน่ะ ของพี่นะ เออขอโทษค่ะ โอ้ย กินให้น้องก่อน อ้าวแล้วของฉันหายไปไหน น้องฉันกินนะสิ ฮะ ว่าไงนะเธอ ก็บอกว่าน้องกินไง เอาอีกแล้วว่า น้องชายน้องเธอ อุ้ย นี่มัน เอะ กินอะไรอ่ะเธอ ไม่รู้สงสัยจะเป็นกินขนม เฮ้ยน้องตดดังมากเลย ตดใช่ไหมเนาะ เออใช่ค่ะ โอ้ยเหม็นมากเลย แหวะ อี ตดมาอีกแล้ว กลับบ้านดีไหมน้องกินเยอะแน่เลย ใช่ มีอะไรกันหรือเปล่าครับโอ้โห มัน กินอะไรครับเนี่ย <laughs> เออ เออ เออไม่มีอะไรหรอก อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ก็แค่กินอาหารนิดนึงนะคะ ครับผม เป็นอะไรกันเหรอคะ <laughs> โอ้ย แหวะ อย่าตดนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะครับ <laughs> เหม็นนะ เฮ้ยเราจะไปเสิร์ฟอาหารเหม็นอะไรขนาดนั้นนะ สงสัยเขาจะคิดไปเอง โอเคครับ เท่าไหร่คะ70ครับ70 บาทโอ้โห นี่ค่ะ ครับผม ไปเธอกลับบ้านกันไป น้องก็ตดอ่ะไป